สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เวียดนามสุดจะทน โดนเพื่อนบ้านเอาไปยื่นจดยูเนสโก จริงๆแล้วขนมจีนเป็นอาหารของชาวมอญหรือชาวรามัน ชาวมอญเรียกขนมจีนว่า ขนมจิน โดยคำว่าขนอมแปลว่า จับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ส่วนคำว่าจินนั้น แปลว่าการทำให้สุก นอกจากนี้ขนอมนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะใกล้เคียงกับคำภาษาไทยคำว่าข้าวหนม ที่แปลว่าข้าวที่นำมานวดให้เป็นแป้งเสียก่อน ซึ่งต่อมาคำนี้ก็ได้เพี้ยนมาเป็นขนม ดังนั้นคำว่าขนม ขนมจีนนั้น เป็นอาหารที่พบเห็นกันได้ในแถบดินแดนสุวรรณภูมิ คนไทย คนมอญ คนพม่า คนลาว คนกัมพูชา และคนเวียดนามต่างก็มีขนมจีนเป็นอาหารที่กินกันในชีวิตประจำวัน ไทยก็บอกว่าเป็นอาหารไทยนะ เพื่อนบ้านรีบดิ้นไปจดแบบนี้เวียดนามจะว่ายังไง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าแต่ข้าวปุ้นเป็นของคนอีสานนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าของคนลาวด้วยนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ก็มีก็มีฮ่าฮ่าฮ่าเอาสิลาวให้เขมรไปจดนั่นแหละ ดีแล้วเห็นเข้ากันดี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าฮ่าอะไรต้องจด แหลกมาจนแก่น่ะยังไม่เห็นต้องจดเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ให้มันอยู่ประเทศมันประเทศเดียวนะ ตัดขาดไม่ต้องเสือกมายุ่งกันอีกต่อไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยูเนสโกรับรองมันแล้วเหรอครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยื่นไป 3 ปีแล้วครับ เหลืออีก 7 ปี ตอนนี้น่ะอยู่ใน list เบื้องต้นครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ได้ข่าวว่าจะไม่ผ่าน ไม่มีหลักฐานหรือวิดีโอที่เก่าๆกว่าไทย สักอย่างน่ะไม่มีน่ะมันแอบมันแอบ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มีกำหนดระยะเวลา 10 ปีครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตัวอย่าง 1 ทศวรรษ ภูพระบาทที่ยังไม่ผ่านมรดกโลก 2547 ไทยเสนอภูพระบาทเข้าสู่บัญชีรายชื่อชั่วคราว มกราคม 2558 ไทยส่งเอกสารไปยังศูนย์มรดกโลก กันยายน 2558 กรรมการมรดกโลกสำรวจ ภูมิพระบาท ผู้เชี่ยวชาญสภาการโบราณสถานระหว่างประเทศ ลงพื้นที่ตรวจสอบอุทยาน ตุลาคม 58 อีโคโมส ขอข้อมูลเพิ่มเติม 5 ประเด็นได้แก่ 1. ความต่อเนื่อง 2. การวิเคราะห์เปรียบเทียบ 3. มรดกที่จับต้องไม่ได้ 4. การปกป้องและการจัดการ 5. การพัฒนา พฤศจิกายน 2558 ไทยส่งเอกสารเพิ่มเติมข้อมูลตามที่ขอ ธันวา 2558 หารือ ตอบข้อซักถามเพิ่มเติม กุมภาพันธ์ 2559 รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมแถลง กรณียูเนสโกส่งเรื่องคืนให้เพิ่มเติมในข้อมูลอีก แล้วส่งกลับไปพิจารณาใหม่ภายในกุมภาพันธ์ 2560 เพื่อเตรียมนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาในเดือนมิถุนายน 2560 สุดท้ายเงียบไปเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเอาจริงนะยูเนสโกน่ะคืองานเอกสารเหมือนถ้าเบื้องล่างผ่านแล้วน่ะส่งต่อเบื้องบนนี่อย่างช้ายิ่งกว่าจะได้น่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ขนมจีนบีบมะนาวถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสมมติว่าจดได้นะเขาจะได้อะไร ความคิดของคนในประเทศพัฒนาขึ้นไหมเนาะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พวกข้าวปุ้นเฝอลาวรับมาจากเวียดนามจีนแต่มาปรับสไตล์เป็นของลาวถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหวยหาตัวตนหวยหาวัฒนธรรมโดยการขโมยของผู้อื่นเป็นชาติที่จันไรที่สุดในนรกอเวจีปอยเปต 400,000 ภพ 4 ล้านชาติ ทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคืบหน้ากัมพูชาเผยหนี้สาธารณะทะลุ1ล้านดอลลาร์ใน Q1 14 มิถุนายนกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังกัมพูชาเผยแพร่เอกสารสถิติหนี้สาธารณะของกัมพูชาระบุว่า รัฐบาลกัมพูชามีหนี้สาธารณะ 10,200 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ 3.57 แสนล้านบาท เมื่อนับถึงสิ้นไตรมาสแรกซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.8 จาก 9.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 3.47 แสนล้านบาท เมื่อเทียบไตรมาสต่อไตรมาส กระทรวงกล่าวว่าหนี้สาธารณะร้อยละ 67 มาจากหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาทวิภาคีและร้อยละ 33 มาจากหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาพหุภาคี เอกสารฉบับดังกล่าวเผยว่าหนี้สาธารณะอยู่ในหลายสกุลเงินต่างประเทศ โดยเป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐร้อยละ 43 สกุลเงินสิทธิเงินถอนพิเศษหรือ SDR ร้อยละ 21 สกุลเงินหยวนร้อยละ 12 สกุลเงินเยนร้อยละ 11 สกุลเงินยูโรร้อยละ 7 รวมถึงสกุลเงินท้องถิ่นและอื่นๆร้อยละ 6 ช่วงไตรมาสแรก รัฐบาลได้ลงนามในสัญญาเงินกู้เงื่อนไขผ่อนปรนฉบับใหม่กับหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาจำนวน 488.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 1.7 หมื่นล้านบาทซึ่งคิดเป็นร้อยละ 11.24 ของเพดานที่กฎหมายอนุญาต และเงินกู้ทั้งหมดโดยรวมล้วนเป็นแบบผ่อนปรนสูง โดยเป็นเงินอุดหนุนเฉลี่ยราวร้อยละ 38 อุ่นพรหมนิโรธ รองนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าเงินกู้ทั้งหมดถูกนำไปใช้เป็นเงินทุนสำหรับโครงการการลงทุนสาธารณะในภาคส่วนสำคัญ ซึ่งสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนในระยะยาว และเพิ่มประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ เอกสารกล่าวเสริมว่าสถานการณ์หนี้สาธารณะของกัมพูชาจะยังคงมีความยั่งยืนและก่อความเสี่ยงต่อการประสบปัญหาหนี้สิน ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ชาติเนรคุณไม่เคยสำนึกบุญคุณ ถ้าไม่ได้กองทัพสยามช่วยไว้ ได้เป็นขี้ข้าเวียดนามกันทั้งนายทั้งบ่าว ประวัติปฐมบรมราชวงศ์กัมพูชา สมเด็จพระหริรักษ์ รามมหาอิสราธิบดีหรือนักองค์ด้วง หรือพระองค์ด้วง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 108 แห่งกัมพูชา พระองค์ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาสมัยใหม่ เป็นพระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชของกัมพูชาจากยวน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อนักองค์ด้วงมีพระชนมายุ 43 พรรษา หลังจากที่ทรงพำนักเพื่อลี้ภัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา 27 ปี จึงเดินทางกลับเขมรพร้อมกับกองทัพเจ้าพระยาบดินทร์เดชา วงเล็บ สิงห์ สิงหเสนี เพื่อรบกับยวนที่กำลังแผ่อำนาจเข้าสู่เขมรในช่วงนั้น โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการว่า หากเขมรสงบเรียบร้อยเมื่อใด ให้อภิเษกพระองค์ด้วงขึ้นครองเขมรดังนั้น เมื่อกองทัพเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์ สิงหเสนี สามารถจัดการเหตุการณ์ในเขมรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงมีการอภิเษกนักองค์ด้วงขึ้นครองราชสมบัติที่เขมรเมื่อพระชนมายุ 51 พรรษา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า วิธีการปกครองของไทยต่างจากเวียด ของไทยหลักๆคือแค่ให้ยอมเป็นเมืองขึ้น แต่จะไม่เข้าไปยุ่งอะไรมาก แต่ทางเวียดน่ะจะส่งคนเข้าไปกลืนคล้ายๆจีน โดยอ้างเรื่องการค้าก่อน สมัยนี้น่ะก็ยังทำอยู่ หลักนิยมมันต่างกันนะ ถ้าตอนนั้นน่ะขึ้นกับเวียดตอนนี้เขมรหายไปจากโลกละ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทุกวันนี้แม่งไม่เป็นทาสก็เหมือนเป็นนั่นแหละ ทาสทางเศรษฐกิจ สินค้าทุกอย่างนำเข้าจากไทย ใช้ของไทย ค่านิยมไทยพวกมึงน่ะก็ไม่ต่างจากการเป็นทาสหรอก คิดเองก็ไม่เป็น ทำเองก็ไม่เป็น เพราะประชากรด้อยการศึกษา ก็ต้องตกเป็นทาสอย่างนี้แหละสมควรถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า โพสต์ใหม่ค่ะไม่ต้องสนใจพวกเขมรปล่อยมันดิ้นตายไปเบย ทำภาคอิงลงเน็ตอีกค่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเสียดายจังถ้ารู้ว่าเขมรจะเนรคุณแบบนี้ตอนนั้นยอมตกลงกับเวียดนามแบ่งเขมรคนละครึ่งก็ดีเขมรจะได้หายไปจากแผนที่โลกและไทยเนี่ยไม่ต้องมาวุ่นวายกับชนชาติที่ไร้คุณภาพ ชอบลอกเลียนแบบและเคลมวัฒนธรรมของคนอื่นแบบนี้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจริงครับถ้าวันนั้นสยามตกลงกับเวียดนามได้ต่างฝ่ายต่างจับไอ้กษัตริย์พี่น้องพลัดเมืองกุดหัวให้สิ้นโคตรเสีย ไม่แน่น่ะว่าอาจจะไม่เกิดอานามสยามยุทธขึ้นเลยก็เป็นได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ